ปวดขาสามีก็ปวดขา
อ้าว
จะมาส่งกุมารไปเกิดค่ะท่านพระอาจารย์ จะมาส่งกุมารไปเกิด นางระพีพรณพิใจ จะมาส่งกุมารไปเกิดพอดีมีกุมารสี่องค์ค่ะ
นี่เคยมาสื่อยัง
ยังค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรก
เคยเป็นดู YouTube หลวงพ่อค่ะ
อ่า
อยู่ทุกวันเลย
จ้า แล้วไปเจอปัญหาตัวเองคืออะไรบ้าง
พอดีสุขภาพหัวเข่าปวดข้างขวา แล้วก็ขาหักท่านข้างค่ะพระอาจารย์เพิ่งจะรัก
ขาหักปวดขา
ค่ะ ค่ะปวดขาขาหัก ถลายลื่นตกบันไดค่ะ
ตกบันไดอีก
ค่ะเลยขาหัก
อ่า
ว่าจะเป็นกะกุมารหรือเปล่าคะท่าน
ท่านเทวดา เขามีกุมารไว้สี่องค์ ทำให้ปวดขาอุบัติเหตุตกบันไดขาหัก แล้วเห็นว่าเขียนสามีก็
แล้วก็หูข้างข้างซ้ายไม่ค่อยได้ยินค่ะท่านอาจารย์
หูก็เริ่มไม่ได้ยินแล้ว
ค่ะได้ยินประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ข้างซ้ายนะคะข้างขวาปกติค่ะ
อ้าว แล้วเธอมีแค่กุมารอย่างเดียวใช่ไหมอย่างอื่นมีเปล่า
ค่ะก็เคยฆ่าสัตว์เหมือนกันค่ะเป็นทำมาเป็นอาหาร
ฆ่าสัตว์เป็นอาหาร เด็กไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ท่านเทวดากุมารสี่กับฆ่าสัตว์ ส่งผลให้ขาแข้งหัก อุบัติเหตุตกบันได สามีก็ปวดขาด้วย มี เรื่องกุมารกับเรื่องฆ่าสัตว์ใช่ไหมที่ทำให้เป็นอย่างนี้
ใช่แล้วท่านเอ๋ยกุมารเลยนั่นแหละหนอเป็นพลังงานไม่ดีพอเก็บไว้หนอก็เดือดร้อนนั่นแหละเอ๋ย
อ้าว ต้องการให้ไปเกิดหรือเปล่า
ต้องการให้ไปเกิดค่ะท่าน
ต้องการให้ไปเกิดเลย
ประมาณสี่
กี่วันทั้งหมด
กุมารสี่องค์ใช่ไหมท่าน
สี่เลย
สี่ค่ะท่าน
สิบวันนั่นแหละนะเราประสาทอีกนั่นแหละคราสิบห้าวันหนานั่นแหละเอ๋ย
ค่ะ ห้าสิบห้าวันค่ะ
ทั้งสองรายการห้าสิบห้าวัน
ค่ะ
โอเคไหม
ห้าสิบห้าวันครับ
โอเคค่ะ
เกือบสองเดือน
อ่าโอเค
ครับหลวงตา
อ๋อ
อ่ากุมารไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาวะ
ไม่ได้เกี่ยวเลยอยู่ด้วยเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรทำไมตกบันไดอ่ะ
อ๋อ
ตกบันไดพวกหนูวิ่งชน
เหรอ
อ๋อ
เล่นกัน
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
เออเหรอ
ครับหลวงตา เป็นเด็กดีมากเลยแต่ว่าวิ่งเล่นกันไม่ได้ระวัง
เหรอ
ถวายอาหารกุมารทุกวันได้รับประทานหรือเปล่าคะ
ไม่กินแต่ลม
ไม่กินแต่ลม
อ๋อ
แล้วหูเดี้ยงไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวหลวงตา
แกเอง
พวกหนูวิ่งเล่นตบหูเขา
ตบหู
ตบหู โอ้ตบหู
อ๋อ
เออไม่มีอะไร
วิ่งเล่น
ตอบดูว่าข้างซ้ายกับข้างขวาอันไหนมันดังกว่ากัน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ซ้ายขวาไหนก็กัน
ไม่ตั้งใจ
ทดสอบดู
ทดสอบ
ทดสอบ
เลยโดนพัวหูเดี้ยงไปเลย
อ้าว
ตามนี้ แล้วสามีเขาปวดขาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจทั้งนั้นเลยแต่เกิดจากไอ้พวกกุมารทั้งหมด อ่าอ่าอ่า อ้าวชื่ออะไรบอกมา
ครับหลวงตา ชื่อทองชื่อเงินชื่อเพชรชื่อพลอยครับ
อ๋อ
ชื่อทอง ชื่อเงิน
เงิน
ทองเงินเพชร
ชื่อเพชรชื่อพลอย
โอ้ยชื่อ
พลอย
เพชร
ชื่อเพราะจังเลยเนาะ
ทอง
ณเวลานี้เขาจะให้
คนไหนที่ช้าง
ไปเกิดแล้วจะกินอะไรบ้าง
ชอช้อง
จริงครับหลวงตา
ว่าไป
กินอะไรก็ได้ครับหลวงตา
เดี๋ยวแป๊บนึง
พูดไปสิกินอะไรอ่ะ
พูดไปแล้วก็มันไม่ได้เอาอะไรก็ได้มันยังได้
ได้
อะไรก็ได้แล้วคนละอย่างละกันตามนี้
เยอะกว่า ครับ
น้ำหนมเซเว่น
น้ำหนึ่ง
ครับ
อ้าวเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับหลวงตาเอาชุดฟุตบอลก็ได้ครับ
เอาชุดฟุตบอลสี่ชุดเลย
อ๋อชุดฟุตบอล
ครับ
ชุดฟุตบอลสี่
ลูกฟุตบอลกี่ลูก
ลูกฟุตบอลสองลูกก็ได้ครับ
อ่าลูกบอลสองลูก
บอลสองลูกค่ะ
บอลสี่ชุด บอลสองลูก
อ้าวปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยของห้าตัวของหอยขมห้าโลพอแล้วครับ
ห้า ห้า
กบห้าขมห้า
หกห้าคุ้มห้า
ครับ
สังฆทานกี่ชุด
สังฆทานสามชุดครับ
สังฆทานสามชุดค่ะ
สี่คนก็สองชุดเด่นนี่ลงตัว
เผื่อปลาด้วยเหรอ
อ่าอ่าสามชุดเผื่อปลาด้วย โอเคเปล่า
โอเคค่ะท่าน
โอเคจะมาเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
จะจะบวชที่บ้านค่ะท่านอยู่จังหวัดน่านค่ะท่าน
อยู่น่าน
อาจจะบวชวัดป่าวังวิโมกข์
เขามีวัดอยู่ที่น่านไปบวชที่นั่นตามนี้
วัดวังวิโมกข์
ที่วิ่งเล่นเยอะครับ
อ่าสาธุไปได้
ไปแล้วเหรอครับ
เดือนไหนอะ
อ่าก็จบแล้วไง
ครับ
เดือนไหน
บ๊ายบาย
ครับหลวงตา
อ๋อ
หลวงตานะ
ไปโชคดีเออให้สำเร็จ
ไม่ได้ถามเกี่ยวกับสามีเมื่อกี้สา
ต่อ